อ่ะมาดูครับนี่ แล้วที่ผมบอกนะครับว่าห้องนี้เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้ยเวลาเด็กๆมานะมาอยู่ในห้องนี้ทั้งๆที่เป็นห้องที่เล็กที่สุดในบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับนี่ ปึ๊บ นี่พอเปิดเข้ามาปั๊บเป็นไงครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ห้องนี้ที่ลูกค้าชอบมากๆคือเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันสวยตรงไหนแต่ทุกคนมองว่าห้องนี้ <laughs> สวยที่สุดในบ้านผมก็เลยให้คำแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะมาจากการที่เราเล่นแสงนะครับคือผมเองพยายามเน้นแสงเพราะแสงเนี่ยมันจะเป็นตัวสร้าง volume นะฮะตรงนี้ผมซ่อนเห็นไหมฮะอันนี้ขนาดกลางวันนะยังไม่ได้มีม่านนะมันจะมีไลท์น้ำหนักขึ้นมานะฮะด้านบนมีแสงเห็นไหมฮะแล้วด้านล่างเห็นไหมฮะด้านล่างก็มีแสงนะฮะหัวเตียงก็มีแสงนะฮะแล้วที่สำคัญคือตู้โชว์ตรงนี้มันก็มีแสงด้วย ตรงนี้เห็นไหมฮะตู้โชว์ตรงนี้เห็นไหมนะแล้วบวกกับการที่เราเล่นโทนห้องนี้เป็นห้องน้องเด็กผู้ชายนะครับมันก็เลยใช้โทนสีฟ้าออกโทนน้ำเงินนะครับแล้วก็มีเทาผสมและเล่นวอลเปเปอร์ลายที่มันดูแบบเก๋ๆหน่อยคือให้ความรู้สึกมันสนุกขึ้นนะฮะโดยที่วอลเปเปอร์เนี่ยเราจะเน้นบางผนังแล้วเดี๋ยวสมมติถ้าเราใส่ผ้าม่านไปจบตรงนี้มันจะค่อนข้างโอเคที่มันน่าสนใจคือช่องต่างๆเราก็เล่นความเป็นโค้งนะครับเพื่อให้ความรู้สึกว่ามันดูสนุกนะฮะมันไม่เรียบแข็งทื่อซะจนเกินไปไอ้ตัวโค้งเนี่ยผมสังเกตไหมตามหลักองค์ประกอบศิลป์เลย ผมเนี่ยมี shape โค้งตัวนี้ แล้วผมก็ล้อมาที่ตัวนี้เห็นไหมฮะล้อมาตัวนี้แล้วผมก็กระเด็นมาที่ตู้เสื้อผ้านี่เห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะคือเราจะล้อดีไซน์ทั้งหมดเพื่อให้มันเกิดความเชื่อมโยงตามหลักองค์ประกอบศิลป์ห้องนี้ก็เชื่อว่าน่าจะสร้างความประทับใจให้กับเจ้าของบ้านนะเด็กๆมาก็จะมาซุกกันอยู่ห้องนี้แล้วบอกว่าแม่ไม่อยากกลับบ้านอยากย้ายมาอยู่บ้านใหม่โดยเร็วก็ต้องรอสักนิดนึงเหลือติดผ้าม่านเหลือติด prop ของลอยตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนลูกสาวกันบ้างนะครับ มาตรงนี้ นี่ว้าวนี่ โอ้โหสุดยอดไหมเป็นไงห้องนอนนี้นะ เป็นห้องนอนลูกสาวนะครับโทนสีเห็นต่างกันอย่างชัดเจนนะครับคือตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะฮะสลับกันกับสีชมพู เราเล่นสีชมพูแปะบนผิวลายไม้นะครับอันนี้จะเป็นสีพ่นนะฮะแล้วก็สลับกับไม้ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะอนาคตคุณพ่อก็บอกว่าอาจจะติดตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ทีวีเล็กๆไว้ก่อนนะ มีไม่มีไม่รู้แต่เผื่อไว้ก่อนก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางหนังสือนะฮะซึ่งโซนนี้ผมมองว่าก็น่าจะทำให้รู้สึกกว้างแล้วมันเป็นห้องที่อยู่หน้าบ้าน ก็เลยได้พื้นที่ที่เยอะกว่าห้องที่อยู่ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะฮะหันมาด้านหัวเตียงครับนี่ นะฮะเปิดไฟนิดนึง นี่ คือสังเกตไหมครับว่างานดีไซน์ผมส่วนมากเองเนี่ย ยุคปัจจุบันเองผมพยายามเน้น feeling เน้นบรรยากาศ เพราะเราเชื่อว่าการที่เราเข้ามาอยู่ใน space หรือในบ้านหรือในห้องสักห้องหนึ่งเนี่ย มันจะน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ feeling หรือบรรยากาศภายในห้องด้วยนะฮะ ไฟเอ่ยอุณหภูมิเอ่ย ความเงียบวัสดุต่างๆเนี่ย มันทั้งหมดเนี่ยมันต้องร้อยเรียงกัน ให้มันรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือบ้านของเรานะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะตัวดาวไลท์ทั้งหมดเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เน้นว่าถ้าใครจะไปเปลี่ยนดาวไลท์นะครับ เน้นเลยนะว่าจะต้องเป็นโคมที่สามารถเปลี่ยนหลอดได้ง่าย ๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องเปลี่ยนทั้งโคมอันนี้ฝ้าคุณจะพังนะครับ ฝ้าจะพังอันนี้เตือนไว้ก่อนนะฮะอ่ะไปเราไปถึงห้องชั้น 3 กันบ้างนะฮะห้องสุดท้ายนะครับ นี่ คือบ้านที่เนี่ยนะครับเขาทำเป็นชั้น3เนี่ยเป็นทั้งห้องเลยนะฮะสิ่งที่ผมทำและผมแก้ปัญหาให้เนี่ยคือ เดี๋ยวขึ้นมาดูก่อนนะครับ ห้องนี้ทั้งห้องเลยก็คือตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้านเลยคือทั้งช่วงเลยก็คือเป็นห้องนอน master นะครับซึ่งสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมกั้นกระจกผมรื้อราวลูกกรงเดิม อันนี้เป็นอันแรกเลยที่ผมมองว่าจะทำให้ห้องเราเนี่ยดูสวยขึ้นคือของเดิมมันเป็นลูกกรงโบราณโบราณนะฮะไม่สวยเลยนะฮะผมก็รื้อออกแล้วผมก็กั้นกระจก temper เข้าไป นะฮะเพื่อให้ความรู้สึกมันโปร่งๆนะครับขึ้นมาถึงปั๊บเห็นความเป็นห้องอยู่นะฮะก็คือง่ายว่ามันเป็นตัวทำให้ส่วนนี้มันขยายออกไป ฟังก์ชันตรงนี้เราทำเป็นตู้โชว์นะฮะอาจจะเป็นที่เก็บของโชว์ในห้องนอนนะฮะกระเป๋าบ้าง อะไรพวกนี้นะฮะสามารถโชว์ได้ก็ ผมก็จะใช้ข้างล่างเป็นลิ้นชักไว้เก็บของจุกจิกนะฮะในห้องนอนของสำคัญ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับเก็บของแล้วมีไฟด้วยผนังนี้คือไฮไลท์เลยเห็นไหมฮะเราใช้สลับกันระหว่างวัสดุที่เป็นไม้ นะฮะแล้วก็ตัวสแตนเลสนะครับนะผมเลือกที่เป็น hairline นะฮะแล้วก็มีบุผ้านะฮะอันนี้คือบุผ้าจริงๆนะครับมีฟองน้ำแล้วก็มีวัสดุนะฮะลายหินนะฮะ เป็นวัสดุลายหินนะครับซึ่งมันจะเป็นลายที่ต่อเนื่องกันทั้งคือผมพยายามใช้เส้นแนวตั้งนะครับแล้วก็จบวัสดุด้วยตัวอลูมิเนียมโทษตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็มีไม้สลับเพื่อให้ความรู้สึกมันเป็นธรรมชาติมัน random หันมาด้านนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าต่างหน้าบ้านก็เลยทำนี่ครับเป็น bay window นะก็สามารถที่มานั่ง อ่านหนังสือตรงนี้ได้นะครับเนี่ยคือ ด้วยความที่ว่าเรามองว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราทำที่นั่งในห้องนอนเนี่ย หลายคนเนี่ยเขาไม่ต้องการเดินขึ้นมาแล้วปุ๊บแล้วกระโดดขึ้นที่นอน ที่นั่งโซฟา armchair ในห้องนอนก็เลยกลายเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกับเป็นที่นั่งคล้ายๆกับว่าก่อนที่จะอาบน้ำนะแล้วก็มานั่งพักผ่อนนู่นนี่นั่นก่อนที่จะ ขึ้นที่นอนได้นะครับส่วนผนังตรงนี้นะครับก็จะเป็นผนังทีวีนะฮะซึ่ง ด้วยผนังเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยผมก็ใส่ LED นะเอาไว้ให้นึกภาพว่าเวลาที่เราดูหนังดูซีรีส์เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียก ambient light นะฮะเป็นไฟสร้างบรรยากาศเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าไม่มืดซะจนเกินไปเวลาดูหนังแล้วเนี่ยมันก็จะไม่กวนตานั่นเองไม่แสบตาแต่ถ้าเราเปิดจ้ามากเลยเนี่ยบางครั้งมันก็สว่างเกินไปนะฮะ เช่นเดียวกันตัวฝ้าเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยผมเปลี่ยนดาวไลท์หมดเลยโครงการนี้ดาวไลท์ไม่สวยเลยนะผมก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้มันออกมาแล้วดูมีน้ำหนักมี volume ที่สำคัญเลยแสงที่ใช้เนี่ยผมพยายามใช้แสง cool นะฮะเอากลางๆไว้ก่อนแต่ถ้าเราต้องการเน้น relax เน้นธรรมชาติมากก็ค่อยเปลี่ยนเป็น สี warm ได้นะครับอ่ะสุดท้ายแล้วก็จะมาส่วนนี้อ่ะตรงส่วนนี้ยังไม่ได้เอาบันไดออกเลยนะตรงส่วนนี้มันจะเป็นห้องแต่งตัวอ่ะเข้ามาดูตรงนี้นะฮะ นะอันนี้เอาบันไดออกตรงนี้ก่อน นะฮะอึ๊บ นะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะแต่งตัวนี่นะฮะ ตัว กระจกเนี่ยเราจะยกขึ้นมาแล้วก็แสงออกข้างๆเห็นว่าจะมี volume มีน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ก็ขนาดใหญ่มากพอที่จะเห็นทั้งตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วาง cosmetic เครื่องสำอางต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้ตะกี้เพิ่งถามเจ้าของบ้านว่าระหว่างกระจกที่มันเป็นลอนแบบนี้กับกระจกใสชอบอะไรมากกว่ากันเขาเองเขาก็บอกแบบนี้สวยละนะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปอยู่ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับว่าระหว่างกระจกรอนแบบนี้กับแบบใสเลยเห็นของข้างในเลยชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางในการแนะนำนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบกระจกใสๆนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าตรงนี้เองก็จะเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของตู้เสื้อผ้าของที่ผมทำประจำเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก 6-7 ฟังก์ชันนะฮะ มีลิ้นชักแขวนเสื้อแขวนเกง อะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราพยายามทำพื้นที่ให้ได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดด้วยการกั้น space ขึ้นมาคือตรงนี้ครับทุกคนอ่ะเนี่ยดูนะดูตรงนี้นะมันเป็นบันไดใช่ไหมผมทำผนังตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นจุด เบรกผนังเนี่ยให้เห็นว่ามันมีทางแยกนะเดินเข้ามาอันนี้มันเป็น wall welcome ก็คือว่าเป็นส่วนต้อนรับนะฮะเดินเข้ามาถึงจุดปณิปทะทำลายหินเพื่อความสวยงามแล้วก็บังไว้สำหรับแต่งตัวตรงนี้มันก็เกิดความเป็นส่วนตัวเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กั้น space นะ การที่เราปล่อยโล่งมากจนเกินไปมันไม่รู้สัดส่วนเห็นภาพไหมฮะ ก็เนี่ยแหละครับนี่น่าจะเป็นทั้งหมดของบ้านหลังนี้ก่อนที่เราจะจัดวางลอยตัวก่อนที่เราจะจัดพ็อปนะ ถ้าเกิดว่า ใครที่ ดูรีวิวบ้านหลังนี้แล้วนะฮะชอบใจตรงไหนลองคอมเมนต์มานะครับตู้ใบนี้สวยสีสวยยังไงนะฮะนะลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับแล้วท้ายสุดก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลัง จะตกแต่งบ้านก็แล้วกันนะฮะแล้วคิดว่าอยากจะได้คำแนะนำดีๆจากผมจากทีมงานที่เราจะทำบ้านครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องคิดถึงเรื่องอะไรบ้างเราจะต้องบริหารงบประมาณยังไงเราจะตกแต่งสไตล์แบบไหนที่มันเหมาะกับเราลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเราจะมีขั้นตอนนะฮะตั้งแต่การรับบีฟลูกค้าเลยโดยเฉพาะตอนนี้ โชว์รูม BuiltIn Studio ที่ผมกำลังทำเนี่ยตั้งใจเลยว่ามันจะเป็น Co-working Space ของเหล่าดีไซเนอร์ของผู้รับเหมาหรือเจ้าของบ้านที่ต้องการหาวัสดุตกแต่งภายในแล้วต้องการมาที่เดียวครบเลยแล้วมีเครื่องมือแบบ render ให้ดูด้วยนะฮะ ผมจะมีทีมดีไซน์เนี่ยคอย consult เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้บ้านลักษณะแบบนี้มีความต้องการแบบนี้รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนลองทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะฮะตอนนี้ตัวโชว์รูมผมเนี่ยน่าจะ เปิดได้ประมาณสัก จะมี pre-launch ประมาณเดือนหน้านะฮะแล้วจะ grand opening น่าจะประมาณสิงหาก็เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ประสบการณ์ในการทำบ้านครั้งหนึ่งของเจ้าของบ้านเนี่ยมีความสุขมากที่สุดนะครับมีความคุ้มค่าทั้งการจ่ายเงินคุ้มค่าทั้งเวลาแล้วก็มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะครับเพราะว่าบ้านที่เรา ลงทุนลงแรงตั้งใจจะทำมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองครับแล้วคอยติดตามบ้านหลังนี้หลังจากที่จัดตกแต่ง prop เรียบร้อยแล้วนะบอกเจ้าของว่าเดี๋ยวพอจัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอมาถ่ายทำคอนเทนต์อีกทีหนึ่งนะครับและคอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ